Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
แล้วให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ ไว้ทำอะไรอ่ะ แขวนต้นคริสต์มาส
มาแล้ว
เราไม่ต้องเจอกันแล้วดิ
สวัสดีก่อน
จุ่มด้วยดิ
อืมน่ารักมาก
เราไม่ต้องเจอกันแล้วดิ
ทำไม
สวัสดีป้ายัง
สวัสดีค่ะ
ไม่คิดถึงกันเลยดิกอดยัง
คิดถึง
ใช่ดิเราจะมีน้องเราไม่สนใจป้าแล้วดิตกลงให้น้องชื่ออะไรนะ
<laughs> ชื่ออะไรนะน้องเดียว
ซัมเมอร์
ซัม
เอาเปลี่ยนอีกแล้วไม่ชื่อจริงนะ
ให้น้องชื่ออะไรนะ
ป๊าป๊าป๊าอยากให้ชื่อซัมเมอร์เดียวอยากให้ชื่อซัมเมอร์เพื่อนทุกคนเดียวอยากให้ชื่อซัมเมอร์พี่ด่าอยากให้ชื่อซัมเมอร์ก็เลยให้ชื่อซัมเมอร์
อันไหนตอนแรกบอกว่าชื่ออะไรแองเจลแองเจด้า
ฮะ
อ่ะ
ป๊าป๊าไม่ให้
เออป้าผมก็ไม่ให้ละ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ทำไงอ่ะ ยังไม่หมด ยังตั้งใจสิ
อันนี้มีเหมือนมีแล้ว
ย
เหรัอ
ง
ทำยังไงอ่ะ
มันคอ
อ่ะ
อุ๊ย อีก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
น้องเดว
หยุดเล่นก่อน
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
นั่นเพื่อนบอกให้เข้าเลยให้
อุ๊ย
โมเดลจะไม่ฟังแล้วใช่ไม่ดูแล้วใช่ไหม
ฟังนะคะ
อ่ะ
อยากได้สี
อืม
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเป็นสีฟ้า ยังไม่หมด
โอ้โหก็บุ๋มนี่
ยังไม่หมด
เอาไป เดี๋ยวเอาน้องเดวเอาถุงมาใส่
อย่าพึ่งแป๊บหนึ่ง เย้ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณงามๆ
ขอบคุณ
ยังไม่หมด
น่ารักไหม
พี่จุ๋มดูสิ
โมเดล
พึ่ง
เอ้ยน่ารักอ่ะ
อันเนี้ยมันติดไหล่อย่างนี้
อุ้ย
เอาไปใส่ตอนที่จะป้าบุ๋ม
นี่
ไปอันนี้เหรอฮาโลวีนอ๋อไม่มี
ไม่เดี๋ยวต้องนี่แล้วโมเดลก็ทำงี้ เหลือเวลาเขาไปดิสนีย์กันแล้วมันก็จะเกาะไหล่โมเดลอย่างนี้อ่ะ ห้ามให้แท่นมันหาย เข้าใจไหม
เอาไปไว้ข้างบน
ขอบอกแล้วหน่อยได้ไหม
ขออะไรนะ
ไม่ป้าบุ๋มมามีไอแอนไหมอะ
มีอะไร พี่จุ๋ม
ที่มันเป็น
ฮะ
กระเป๋าเดินทาง
กิ้งก่าของราพันเซลอะ
หลบออกไปก่อน ไม่มี ไม่ได้ซื้อก็เธอบอกว่าเธอไม่ได้ชอบนี่
ไม่มี อืม
ไม่ได้พูดนี่
ไม่ใช่ไอ้กิ้งก่าของราพันเซลอันที่ป้าบุ๋มมีที่เอาไว้เกาะไหล่อะ
นี่ไงกระเป๋าเดินทางจะเปิดที่เนี่ย
อันที่มันเป็น
คุณผม
อันที่มัน
เปิดเลย
ป้าบุ๋มอันที่มันอันที่มันเป็น
อ่ะจ้ะ
ของที่มันเอาไว้เกาะไหล่อะ
ก็ของป้าเสียนั้นน่ะ
อันนั้นของป้าอืม
ขอใช้ได้ไหม
แล้วจะเอาของป้าหมดเลยดิ
ไม่ก็แค่ใช้แล้วเดี๋ยวเอามาคืน
จะหายเปล่า
จะขอยืมมาเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ของป้าน่ารักป้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ของหนูเองพี่จุ๋มฝากถือหน่อย ต้องซัก
อุ้ยหนักด้วย
เอาที่เอาเอาถั่วเอาถั่วถุงนั่นน่ะนี่
หนักด้วยน้องเดว
ขอลองหน่อย
อันนี้
อุ้ยเดวหนักด้วย
ฮาโลวีนดู
โอ้
โมเดล
เฮ้ย
แล้วมันทำแบบนี้ได้ นั่งแบบบนตักแบบนี้ได้
อุ้ยนี่ไงเอาไปพรุ่งนี้เอ้ยไปไปวันวันที่สามสิบอืม
หนูเอาไปฮาโลวีนเพราะป้าซื้อมาให้หนูเอาไปฮาโลวีน
จ้า จ้าจ้าจ้า
เอาติดใส่ใด
จ้าจ้าจ้า สองอันเลยเหรอเดี๋ยวเป็นราพันเซลนะ
อืม
แล้วหนูก็เปิดไฟได้
ก็มีฟักทองไงกระต่ายฟักทอง
เดี๋ยวเปลี่ยนระหว่างไออันเดี๋ยวเลือกระหว่างอันนู้นกับอันนี้
ไม่เป็นไรมันหิ้วไปได้คู่กันน้องเบล
โอเคสองอัน
อืม เอาแค่อันเดียวหนูเอากระต่ายฟักทองน่ะไป
ฮ่าโอ้ย
อ๋อ อันนี้ของยายจุ๋มซื้อมาฝากเสื้อจากเกาหลี
อะไรจ๊ะ อุ๊ย
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ของยายเก่ง
อุ๊ยมองกับเขาเลยก็ชอบ
อันนี้ของยายเก่ง นี่โมเดลดูของยายเก่ง
สีดำล้วน
อันนี้ของลำไย
โอ้
อันนี้เอาออกเลยก็ได้เสื้อ
ต้องไปลดหุ่นมาใส่เสื้อแล้วเนี่ย
เฟิงแต่งเป็นซุปเปอร์ชายไหม
อันนี้อันนี้ของหนู
มันหนักด้วยอ่ะ
อันนี้แพงพี่จุ๋ม
เอเอเอ
หืม
อันนี้แพง
จืดจืดจืด
อันนี้แพง
อุ้ยน่ารักอยู่นังเดียว
จืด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 
อันนี้แพงนะ
จืดจืดจืด
ไหน
เนี่ยพวกนี้แพงหมดเลย
โอเคมา
แพงมากด้วย
เนาะ
อืม อันนี้ก็แพง
เอาไว้สักให้
อะ
แล้วซักแบบไม่ต้อง
เออรบกวนเอาสิงโตป้าคืนค่ะ อันนั้นไม่ได้ซื้อให้เอากลับมาเออ
นี่ค่ะ
อันนี้ของหนูค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะ แล้วนี่ก็ของหนูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีอยู่ในกระเป๋าด้วยอีกอันหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยว หาก่อน อ่ะ นี่ โมเดล
อันยา ขอบคุณค่ะ
อ่ะ นี่ด้วย
ขอบคุณค่ะอุ้ยอันนี้ได้อยากได้มานานแล้ว
พี่เวอร์มาก ดูลำไยน่ารักไหม
เหมือนลำไย นั่นนะเซนมาฮะโอ้เย่
ของป้าดูดิ
โอ้ย
โอ้ยจอม
ฮะ
ของของใหม่ไม่ไหว
<laughs> เอาไว้ใส่หน้าหนาว มันน่า